ยอดดีว่ะ มันมาอ่อน้ำเลย ครับวันนี้เราก็มาลงข่ายเอาปลาซิวนะครับ มาดูว่าเพิ่ง กางตะไคร้เสร็จ ปลาติดเพียบเลยดูดิ ฟังทั้งเจ้าต้องให้มันอ่อนๆลงอีก ปล่อยเคลียร์ให้มันลงจากหญ้า มันอยู่สูงโพด เก็บก่อนจำไปปลดที่หลัง เวลาเขาไล่นั่นบ่เป็นหยังดอก เออ ตัวยังไงหลุดหมดเลยเนาะ สาวก่อน
ถึงด้วยยกร้อยกันด้วยซื้อเนี่ย
ฝนก็จะตกนะครับฟ้าร้องจังเลย นี่ครับบรรยากาศยามเย็น วันนี้หกโมงกว่าแล้วครับ ทุ่งนาภูเขา ฝนกำลังจะมา คลอง
ออกเลย
ฮอดฮอดสิบตัวป่ะนั่น
ไม่ไกลแล้วเนาะ
โอ้ได้การบาทละซ้ำนี่ก็โอเคแล้ว
ก้อนนี้อะไรล่ะเพิ่นลูกออกเลย ยานน้ำมันหลุด
เรื่องที่ยัง้
ไอ จังทั้งดีวะ
เป็นพิธีที่โอ้ หมายกว่า
ดอกนี่แล้วกัน
สุดยอดดีเลยว่ะ
คุ้มเลย
มันมาอ่อน้ำเด้
มันมาเล่นน้ำ
ผู้เดียวนี่บ่แล้วแล้วนี่ เจ้าเมื่อเปิดอยู่ห้องพุ่นแล้ว
เออไปอยู่ห้องละ
เออ
พันไปเลย
โอ้หลายอีหลีว่ะข้าวเดียวมันมาอ่อน้ำเด้
มาเล่นน้ำ
จับเว้นตาเขาบ่เป็นหยัง
เว้นซีเว้นหาได้ละมั้งพัน
เออ เว้นตาว่าแต่จับข่าวไว้
ข่าวกับบ่ข่าวบ่มีข่าวอัน ข่าวค่าใคร อืมทีนี่นี่โคตร ของ
ขนาดมันปีนนี่นี่มันบ่ลงคักเลยนี่
อุ้ย
เอาละเอาละ
ซะโอ้
เอาละ สิไปลงทุนพนันละ
โอ้เงินหลายเว้ย
ลงน้ำก็เลี้ยวไปตัวพี่อยู่ใต้ไม้พี่ เนาะหัวหน้าน้อยเอ้ย
นี่มันโดดลงไป
ว่าเอ้ยอีดีว่ะ
อยากทำไหม
ก็หาเรื่องเสียงแล้ว
เอาเก็บเอาใกล้ที่สุดแล้ว
หาข่าวซอยเนี้ยคนนั้นก็ได้สาวอย่างเดียว
มีอะไรยังหายอยู่นะ
สาวอย่างเดียวหาข่าวบ่พออยู่นี่
เอ้าเจ้าไม่เห็นข่าวจริง
เห็นอยู่พัน
มัน แต่น้อยเว้ยจังไดเว้ยสายตาก็บ่ดี
เอาบ่ได้เลยมึงนี่
เอากระจุ่มเขา เอาจับเขาเห็นบ่เพิ่นจับเขาให้เห็นไหม
เอาหนึ่งคนสักกันแล้วจังเฮ็ด
เขาค่าใครกันเราได้บ่นี่ปล่อยลงกันเลย
อืม
เอานี่นะ
นี่ว่าแต่เป็นถือหูมัน เมื่อหอดก็ไปไล่มาซอยกัน
เออ มันพันนี่มัน เออมันสีไหม
อืม
เป็นแน่บ่เป็นแน่ทั้งแม่
ได้หลายกว่ากลางสองเที่ยวพุ่นตัวเนี่ย
อืม
เที่ยวเดียว
หลายกว่าสองเที่ยวอีดี
<laughs>
การท่องเที่ยวมันบ่ปานนี้ ปลามันนั่นมาอ้อน้ำบัดนี้ฝนสิมาพร้อมบัดนี้
อ๋อยกยกใกล้ที่สุดแล้ว
ไป
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
โดดน้ำอีกเด้ เจ้าข้าเฮ็ดเรียนอยู่หั่น ไปโดดน้ำเด้ โอ้ยขาดเบิดละ
ห่วยห่วยขาดหลายเด้
ว่ากากว่ากากอยู่
เทื่อหน้าบ่ได้กินมันเด้
ไปสั่งไหม
กินรอบเดียว
มาเจ้าสาวขึ้นมาเลยน่ะยกขึ้นมาเลยได้ขึ้นมาเบิดนะเจ้าบ่ต้องสั่ง ไปม่วนมั่วแล้วตอนนี้
เออ เอาปลดออกให้แหน่
ต้องมาปลดเอาอีกเด้อเจ้า
บ่พอแล้วนั่นก็ดี
ซ้ำมันเตี๋ย
สิสิเอาออก